คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เนาะพี่น้องเนาะ จะตามแนวทางเลขโค้งสุดท้ายของพ่อจอหอมาอ่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้พิจารณาเบิ่งเด้อครับผมเพราะว่าพ่อกะมั่นใจเนาะพี่น้องเนาะในงวดนี้พร้อมกับ เลขฝันพร้อมครับผมเลขฝันพ่อกะ น่าสนใจเด้อครับผมเดี๋ยวไปรับชมกันในงวดวันที่หนึ่งกันยายนอ่าในงวดวันที่สิบหกกันยายนครับผม ก่อนสิเบิ่งแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายพ่อจอหอ ลูกหลานเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบคุณพ่อเด้อครับผม ที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ก็อย่าลืมเด้อครับฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์แล้วก็ น้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขของพ่อจอหอกันเลยครับพ่อครับลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อจอหอครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อ ก็เห็นพ่อโทรมาหาเร่งด่วนเลยครับผม ครับผม สงสัยมีที่เด็ดมาให้ลูกให้หลานนี่นี่ครับผม
ที่เด็ดเด็ดงวดนี้ที่เด็ดแท้
ครับ ที่เด็ด ครับผม เอาแขนแขนเลยครับพ่องวดนี้
แข่งๆเลย เอา
ครับ
ลองดูสิมันจะมาจริงหรือเปล่า
เอาครับพ่อ
ถ้าไม่มาจะว่ากันเด้อ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าพ่ออะพ่อคิดว่ามันมาไง
ครับผม
ถ้าไม่มาจะด่าพ่อแล้วกัน
ครับ
แต่พ่อพ่อคิดว่ามันมันมาวันนี้
ครับผม เป็นเลขวิ่งหรือว่าเลข จับคู่เลยครับพ่อ
จับคู่ด้วยเลขวิ่งเลขวิ่งก็แปดตัวเดียวนั่นแหละไม่ต้องไปเอาสนใจตัวอื่นด้านบน
ครับผม แปดตัวเดียวครับผม
เออแล้วก็ตารางอ่ะก็ใครไม่ชอบที่ว่าพ่อจัดให้นี่ก็ ให้เขาจัดเอาเอง
ครับผม
ไม่เป็นปัญหาพ่อบางทีก็พ่อก็จัดให้เข้าเหมือนกันแหละ
ครับ
พ่อชอบตัวไหนพ่อก็เอาตัวนั้นแหละ แต่ว่าถ้าคนอื่นเขาเขาชอบตัวไหนก็ให้เขาจัดเอาถ้าชอบไม้เลขเด่นสักตัวหนึ่งก็ให้เขาจัดเอาเอง
ครับ
อ่าเอาของพ่อไปเลยเนาะ
ครับผม
เอาตัวเน้นๆไปเลยเนาะ
ครับพ่อ
เอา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 เป็นชุดไปก่อนหกศูนย์แต่พอจะเน้นให้ตัวเดียว
ครับ
หกศูนย์
หกศูนย์
หกสี่
หกสี่
หกแปด
หกแปด
มันจะมันจะเน้นอยู่ หกศูนย์ก็หกสี่สองตัวเว้ย
ครับ
หกศูนย์หกสี่หกแปดสามตัวเนี่ยเล่นเล่นไปเถอะตัวละนิดละหน่อย
ครับผม
แต่หกสี่เนี่ยตัวเน้นของพ่อเลยเด้อ
เน้นสุดๆเลยนะพ่อเนาะ
อ่าเน้นได้ว่าหกศูนย์ก็หกแปดนี่อย่าทิ้งเด็ดขาด
ครับ
กันไว้สักตัวละนิดละหน่อยเด้อมีมีอยู่สามตัวเนี่ยกันกันไว้เฉยๆ
ครับ
กันกันเอาทุนคืนศูนย์สี่ศูนย์แปด
ศูนย์สี่ศูนย์แปด
หกเจ็ดแค่นั้นแหละ
หกเจ็ดครับผม
อืมทั้ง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 หมดเนี่ยพอลงให้ไปหกประตูหกประตูมันจะมีเน้นอยู่หกสี่นี่แหละตัวเน้น
ครับ ครับผม
หกสี่หกศูนย์หกแปดสามตัวเนี่ยแทงให้มันคงคงไม่มากตัวมั้งสามตัวนี่
โอ้บ่บ่หลายพ่อ
นะ
ครับผม
เนี่ยแทงเน้นๆเอาช่วงช่วงนั้นก็ไอ้ที่ที่เหลือก็ตัวละเก้าบาทสิบบาทเนี่ยมันพลาดไปมันได้ทุนคืนนะ
ครับ
แต่ว่ามันคงจะออกในนี่แหละงวดนี้เลขสามตัวก็ตัวเก่านั่นแหละลูก
อ๋อ ครับผม
แปดหกสี่
แปดหกสี่
เอากันไว้สักสองประตูเอาสี่สี่ศูนย์แปด
ครับผม
แล้วก็แปดหกศูนย์กันไว้สองประตูนี่ก็ตัวเน้นมันก็คือแปดหกสี่
ครับ
แค่นั้นแหละ
แปดหกสี่ ตัวเน้นครับผม
นั่นกับกันเนาะตัวเต็งเอาแล้วกัน
ครับ
เอออย่าอย่าไปคิดว่ามันแน่นอนหลายเอาแต่พอสมควร
ครับ
แต่ว่าแปดแปดหกสี่เนี่ยพ่อก็จะเล่นหนักๆสักหน่อยหนึ่งเลย
ครับ จัดหนักแล้วบ่พอ
อ่า
แปดหกสี่ครับผม ก็มา
สี่ศูนย์แปดเก้าแปดหกศูนย์นี่ก็กันกันไว้เผื่อ
ครับ แปดหกศูนย์นี่มัน
เพราะว่าเป็นเลข
เลขธูป
ชนกับเลขธูปลูกตัวนี้พอ
หกหก ฮะ
ลูกกันจุดธูปเมื่อสามสี่มื้อที่แล้ว ลูกจับจุดธูปได้แปดศูนย์หก
อ่าลองดูลองดู
ครับ
มันจะมีมันจะมีสี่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 หกแปดตัวหนึ่งนะแต่ว่าพ่อก็
อ๋อ มันเป็นเลขตัวกลับ
พ่อ
ครับผม
พ่อก็เอาแปดแปดหกสี่แล้วพ่อก็เลยตัดอันนี้ออกไปกับตัวเต็งเอาแล้วกันใครใครตัดเอาไป
ครับผม ครับ
ข้างล่างดิ
วิ่งล่างครับผม
วิ่งล่างสี่ก็หก
วิ่งล่างสี่กับหก
เพราะว่าเพราะว่าจะเน้นให้สักสองประตูข้างล่างนะ
ครับผม
มันมีห้าประตูอะทั้งหมดที่พ่อที่พ่อเน้นๆไว้นะมีห้าประตูแต่ว่าตัวเต็งๆมันมาที่มีสองหกมันอยู่นอกนอกเครือข่ายนะแต่ว่าพอพอชอบ
จับ ครับ ครับผมสองหก
สองหกก็ห้าแปด
ห้าแปดก็นอกเครือข่ายบ่
มาอยู่ในเครือข่าย
มันบ่อยู่เลขวิ่งนะครับผม
มันเออมันพออยู่เลขวิ่งนอกตัวมันมันเป็นเลขเด่นอยู่ใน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 สูตรไง
ครับผม
ถ้าเป็นเลขถ้ามันถ้ามันอยู่ในเครือข่ายมันก็จะมีสี่แปดแต่ตัวพอไม่เอา
ครับ
พอคิดว่ามันจะมีห้าแปดกับหกแปดแค่นั้นแหละสองตัวนี่ถ้ามันจะมาแปด
ครับ
ถ้ามันจะมาแปดนะข้างล่างนะ
ครับผม
มีห้าแปดหกแปดแล้วก็สองหกแค่นั้นแหละ
ครับ
ศูนย์สี่ศูนย์สี่หกสี่มันเนี่ยก็กันกันไว้กันแล้วกันหกสี่ตัวหนึ่งศูนย์สี่หกแปดห้าแปดมีสี่มีห้าประตูแค่นั้นแหละ
ครับผม
นี้แน่นอนอย่าแทงมากแน่นๆไอ้ไอ้ไอ้สองหกนี่พ่อพ่อฝันเด็กพ่อฝันฝัน
สองหกนี่ที่ครับผม
ฝันฝันว่าคืนเมื่อคืนวานผ่านฝัน
ครับ
ฝันว่าไปไปอยู่บ้านเก่า
อืม
ไงก็ไปอยู่บ้านเก่า
บ้านหลังเก่า
บอกว่า
ครับผม
บ้านหลังเก่าที่พ่อขายไปน่ะอยู่อยู่ในหนองยาลักนี่แหละอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละที่พ่อมาซื้อซื้อที่แล้วพ่อก็ปลูกปลูกเป็นหลังแรกเลยไงพ่อขายไปแล้ว
ครับผม ครับ ครับผม
มันจะมีมันจะออกมันจะออกมันจะออกบ่อยเหมือนกันนะสองสองหกที่ตอนสมัยพ่ออยู่อยู่บ้านหลังนั้นนะ
โอ้
ตอนนั้นพ่อขนของไปอยู่ในบ้านเต็มเลยห้องก็ห้องเอาห้องที่เคยอยู่นั่นแหละ
อืม ครับ
ลูกลูกลูกหมูลูกหลานก็อยู่ในนั้นเต็มหมดเลยน่ะบ้านเลขที่มันสองหกตัวเดียวเลยมันมันไม่มีอะไรปน
อืม ครับผม
กันกันไว้เด้อจังหน่อยหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่เป็นตัวเน้นดอกตัวเน้นมันจะเป็นห้าแปดนั่นแหละ
ครับผม เลขฝันพอด้วยครับสองหก
ฮะ
เลขฝันพร้อมเนาะพอเนาะส้นกัน
อ่าเลขฝันมันสองสองหก
สองสองหกที่พอ
สองหกตัวเดียว
โอ้สองหกตัวเดียว
เลข เลขเลขบ้านมันมีสองหกตัวเดียว
ครับผม
นั่นแหละลองดูสองหกไม่มันก็ไม่กี่ตัวดอกสองหกสี่หกศูนย์สี่หกแปดห้าแปดแค่นั้นแหละห้าประตูนี่ก็ไอ้พวกนั้นก็แทงยักตัวละสิบบาทยี่สิบบาทก็แทงไปเถอะ
ครับผม
ไม่เกิน
ครับ
ไปคุณคืน
ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้องพอกับมาเน้นย้ำให้แล้วครับผมพร้อมกับเลขความฝันเนาะพี่น้องเนาะสองหกครับผม ครับ ข้างบนกับหางเดียวแปดหกสี่ครับผม
ลองดู
เอาครับพ่อ
อย่าอย่าลืมแทงเด้อแปดหกสี่เด้อ
กัด ครับผม จัดหนักเลยเนาะพ่อเนาะ
อืมแปดหกศูนย์แปดหกสี่มันมันอยู่ในนี่แหละ
ครับ ครับผม
ลองดูดูเผื่อ มันจะเข้า
ครับ เอาเพื่อเป็นโชคเป็นลาภด้วยครับผมพอกลับมาเน้นย้ำโค้งสุดท้ายให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะครับผม
โชคมี จ้าพบที่ได้แล้วลูก
ครับ ครับพ่อครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์กับสิรบกวนพอจอหอสำนีเด้อครับผม
จ้าจ้าขอให้โชคดีเถอะลูกเด้อ
ขอบคุณพ่อครับผม ครับพ่อดีมีแห้งสวัสดีครับ
เออเอฟซีโชคดี โอเคโอเค
ครับ เอาครับพี่น้องครับผมกัดมาเน้นย้ำให้เลยเด้อครับผมสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่รอรับชมแนวทางเลขพอจอหอเลยพี่น้องเนาะครับผม ถ่ายคลิปนี้แอดมินก็มาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันในงวดวันที่ สิบหก กันยายน หกสิบห้า สู่ผู้สุขคนเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ